สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ คลิปนี้ค่ะเจอกันเป็นคลิปที่ ยี่สิบ แล้ว คลิปนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ คุณครูจะเฉลยการบ้านแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ มีแค่หนึ่งหน้า แล้วคุณครูก็จะสอนต่อเนื่องเลยค่ะ ในเรื่องของการคูณทศนิยมนั่นเองนะคะ ก็คือหนังสือเรียนของเราหน้าที่ เจ็ดสิบแปด ต่อเลยค่ะ แล้วก็จะสั่งการบ้านของเรื่องการคูณนะคะ เราไปดูการบ้านของเราเลยค่ะ หน้าที่ เจ็ดสิบ นะคะ
คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบ ค่ะ มีแค่หน้าเดียวนะคะ เรามาดูเลยค่ะ เขาจะมีตารางมาให้เราใช่ไหมคะ โจทย์บอกว่าเติมคำตอบ โอเค เติมคำตอบใช่ไหม เรามาดูค่ะ ช่องแรกจะเป็นอะไรคะ จำนวน แล้วก็ค่าประมาณนะคะ ค่าประมาณจะแบ่งออกเป็นสามช่องย่อยนะคะ ก็คือเต็มหน่วย หนึ่งตำแหน่ง และสองตำแหน่งใช่ไหมคะ เราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าอะไรคะ ประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วย ถ้าเราจะประมาณจำนวนเต็มหน่วยนะคะ เราจะต้องดูที่ทศนิยมจุดแรกก็คือตรงนี้ ถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราคงค่าของหลักหน่วยไว้เท่าเดิม โอเคเนาะ ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด ให้เราบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนค่ะ ในหลักหน่วยนะคะ ตรงนี้เป็นเจ็ดใช่ไหมคะ ต้องทำยังไง บวกเพิ่มหรือเปล่า ต้องบวกเพิ่มนะคะ สี่ บวกอีกหนึ่งเป็น ห้า ข้อนี้จะตอบ หลักหน่วยก็จะเป็นห้านะคะ ต่อไปค่ะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราจะดูทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราจะต้องไปดูตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ เราจะต้องไปดูตำแหน่งที่สองในการประมาณค่านะคะ ตำแหน่งที่สองเป็นเก้า ถ้าเป็นห้านะคะ ไปจนถึงเก้า ให้เราบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนค่ะ ในทศนิยมหลักสิบก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกเพิ่มอีกหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่คะ เป็นแปดใช่ไหมคะ พอเราบวกเพิ่มเสร็จแล้ว ทศนิยมจำนวนที่เหลือก็คือตรงนี้ค่ะ สองตัวที่เหลือเราก็ต้องตัดทิ้งไปค่ะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ สี่จุดแปด ต่อไปค่ะ ตำแหน่งที่สอง ถ้าจะประมาณตำแหน่งที่สอง เราจะต้องดูตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามก็คือ สาม ถ้าเป็นลักษณะ ศูนย์ไปจนถึงสี่นะคะ ให้เราคงค่าไว้เหมือนเดิมก็คือ คงค่าตำแหน่งที่สองไว้เหมือนเดิม แล้วตำแหน่งที่สามทำไงคะ ปัดทิ้งไปข้อนี้ก็จะเหลือแค่เท่าไหร่คะ ข้อนี้ก็จะเหลือแค่ สี่จุดเจ็ดเก้า เพราะว่าตำแหน่งที่สามมันไม่สามารถปัดได้ใช่ไหมคะ คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเป็น ศูนย์ถึงสี่ ให้เราปัดทิ้งเลย ก็จะประมาณนี้ ต่อมาเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง หนึ่งจุดสามเก้าสี่ ถ้าเราจะเต็มหน่วยต้องทำยังไงคะ ดูที่ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือทศนิยมหลักสิบเป็นเลขสาม ถ้าเป็นเลขสามเราปัดขึ้นไหม ไม่ต้องนะคะ เราปัดทิ้งไปเลย แล้วก็คงค่าจำนวนเต็มหน่วยไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ หนึ่ง ต่อไปค่ะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งจะต้องดูที่ตำแหน่งที่สอง สามคือตำแหน่งที่หนึ่ง เก้าคือตำแหน่งที่สอง สี่คือตำแหน่งที่สามนะคะ ถ้าจับประมาณจำนวน ถ้าจะประมาณทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็ต้องดูที่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเป็นเก้า ถ้าเป็นห้าจนถึงเก้านะคะ ให้เราบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนในตำแหน่งที่สิบ ก็คือในตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเอง ของเดิมก็คืออะไรคะ ก็คือสาม สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ ข้อนี้ก็จะได้อะไรคะ หนึ่งจุดอะไร หนึ่งจุดสี่ นั่นเอง ต่อไปค่ะ เราจะประมาณทศนิยมตำแหน่งที่สอง ถ้าเป็นตำแหน่งที่สองก็ต้องดูที่ตำแหน่งที่สาม ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือศูนย์ถึงสี่ ให้เราปัดทิ้งไปเลยนะคะ ปัดทิ้งไปเลยก็จะเหลือแค่ หนึ่งจุดสามเก้า ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ ช่องแรกเราจะให้ประมาณเต็มหน่วย เต็มหน่วยดูที่อะไรคะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็คือศูนย์ ข้อนี้เต็มหน่วยก็คือห้านะ ก็เขียนห้าลงไป ต่อไปค่ะ เราจะประมาณตำแหน่งที่หนึ่ง ถ้าจะประมาณตำแหน่งที่หนึ่งก็ต้องดูที่ตำแหน่งที่สอง ยังไงคะ มันสามารถปัดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ เราก็ต้องตอบอะไรคะ ตอบ ห้าจุดศูนย์ หรือ ห้า เฉยๆก็ได้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ ตำแหน่งที่สามใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะประมาณอะไร เราจะประมาณทศนิยมตำแหน่งที่สอง เราก็ต้องดูที่ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามเป็นอะไรคะ เป็นแปด ถ้าตำแหน่งที่สามเป็นแปด เราจะต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนในตำแหน่งที่สอง ก็คือสอง สองบวกหนึ่งจะกลายเป็นสาม ก็จะได้ ห้าจุดศูนย์สาม ตำแหน่งที่สามก็จะหายไปเลยโดยปริยาย เพราะว่าเราบวกเพิ่มแล้ว เราประมาณค่าแล้ว ต่อไปข้อที่สี่ เก้าจุดแปดสามหนึ่ง ถ้าเราจะเต็มหน่วยนะคะ เราก็ต้องดูที่อะไรคะ ดูที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นแปด ถ้าเป็นแปดก็ต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนค่ะ ในเต็มหน่วย เต็มหน่วยเป็นเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิ ต่อไปค่ะ จะประมาณตำแหน่งที่หนึ่ง ถ้าจะดูตำแหน่งที่หนึ่งก็ต้อง อะไรคะ ไปดูทศนิยมตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเป็นสาม สามได้ปัดขึ้นไหม ถ้าไม่ได้ปัดขึ้นก็ตอบอะไรคะ ก็ต้องตอบอะไรคะ ตอบ เก้าจุดแปด ค่ะ ต่อไป ตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะ ถ้าจะประมาณทศนิยมตำแหน่งที่สองก็ต้องดูตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามเป็นหนึ่ง ก็ต้องปัดทิ้งไปเลยก็แค่ เก้าจุดแปดสาม ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้า ทำยังไงคะ ถ้าเราจะตอบเต็มหน่วย ต้องดูที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นหนึ่ง ต้องบวกเพิ่มไหม ไม่บวกเพิ่ม แล้วก็ปัดทิ้งด้วย ข้อนี้ก็ต้องศูนย์นะคะ ในจำนวนเต็มหน่วย ต่อไป จะประมาณตำแหน่งที่หนึ่ง ก็ต้องดูที่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเป็นสี่ ก็ปัดทิ้งนะคะ แล้วก็คงค่าไว้เหมือนเดิม ก็คือคงค่าตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็จำนวนเต็มหน่วยไว้ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อไปค่ะ เราจะประมาณตำแหน่งที่สอง ถ้าจะประมาณตำแหน่งที่สองก็ต้องดูที่ ตำแหน่งที่สามคือเลขเก้า ถ้าเป็นห้าจนถึงเก้าให้เราบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนในตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งกลายเป็นห้า ข้อนี้ก็จะได้ เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ สิบจุดหกศูนย์ห้า นะคะ ถ้าเป็น สิบจุดหกศูนย์ห้า จำนวนเต็มหน่วยก็คือ ทศนิยมตำแหน่งแรกก็คือหก ถ้าเป็นห้าจนถึงเก้าให้เราบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนนะคะ กลายเป็นเท่าไหร่คะ สิบบวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ต่อมาเลยค่ะ เราจะประมาณตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ถ้าจะประมาณตำแหน่งที่หนึ่งก็ต้องไปดูที่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเป็นศูนย์ ทำยังไงคะ บวกเพิ่มไหม ไม่ต้องบวกเพิ่มค่ะ ก็ตอบอะไรคะ สิบจุดหก ต่อไปค่ะ เราจะประมาณตำแหน่งที่สอง ถ้าจะประมาณตำแหน่งที่สองก็ต้องดูที่ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามเป็นห้า ก็ต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนในตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเป็นศูนย์ บวกเพิ่มอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่ง ได้ สิบจุด หกหนึ่ง ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เต็มหน่วยก็คืออะไรคะ ศูนย์ ค่าประมาณตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ หรือ ศูนย์ ต่อไปค่ะ ตำแหน่งที่สาม มีบวกเพิ่มไหม ต้องบวกเพิ่มนะคะ ในตำแหน่งที่สอง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันเป็นห้าก็ได้อะไรคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ เรามาดูข้างล่างกันต่อเลยค่ะ ข้างล่างนะคะ ยกตัวอย่างทศนิยมหนึ่งตำแหน่งมาสามจำนวน ที่มีค่าประมาณเป็นหก ที่มีค่าประมาณเป็นหกก็คืออะไรคะ ก็ตั้งแต่ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเก้า ใช่ไหมคะ และอะไรคะ หกจุดหนึ่ง เป็นจนถึง หกจุดสี่ ให้เลือกมาสามจำนวน อันนี้คือคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ใครจะตอบนอกเหนือจากคุณครูก็ได้นะคะ ตามที่คุณครูอธิบายไป คุณครูจะเอา ห้าจุดห้า แล้วก็ หกจุดสอง และ หก จุด อะไรคะ หกจุดเจ็ด ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ตัวอย่างต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ยกตัวอย่างทศนิยมสองตำแหน่งมาสามจำนวน ที่มีค่าประมาณเป็น สี่จุดห้า สี่จุดห้า ได้แก่อะไรบ้างคะ ก็ทุกจำนวนค่ะที่เป็น สี่จุดห้า นะคะ ไปจนถึง สี่จุดเก้า และ สี่จุดห้าหนึ่ง ไปจนถึง สี่จุดห้าสี่ นะคะ ก็เลือกมาสามจำนวนค่ะ ตามที่คุณครูอธิบายไป คุณครูจะเอา สี่จุดอะไรคะ สี่ห้า แล้วก็ สี่จุดสี่แปด สุดท้ายเป็น สี่จุดห้าสาม เนาะ ต่อไปค่ะ ยกตัวอย่างทศนิยมมาสามตำแหน่ง สามจำนวนที่มีค่าประมาณเป็น หนึ่งจุดสองเก้า นะคะ ถ้าเป็น หนึ่งจุดสองเก้า ก็จะตั้งแต่ สามตำแหน่งนะ เราก็ต้องหลังจุดทศนิยมจะต้องมีสามตัวก็ตั้งแต่อะไรคะ หนึ่งจุดสองแปดห้า ไปจนถึง หนึ่งจุดสองแปดเก้า และอะไรคะ หนึ่งจุดสองเก้าหนึ่ง นะคะ ไปจนถึง หนึ่งจุดสองเก้าสี่ ที่คุณครูอธิบายไปให้เราเลือกมาสามจำนวนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของคุณครูนะ คุณครูจะเขียนประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่น้อยที่สุดมีค่าประมาณเป็นสิบคือจำนวนใด น้อยที่สุดที่มีค่าประมาณเป็นสิบก็คืออะไรคะ เก้าจุดห้า ทำไม เก้าจุดห้า เพราะว่าถ้าเป็นอะไรคะ น้อยที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าประมาณได้ก็คือจำได้ไหมคะที่คุณครูว่าถ้าตั้งแต่ห้าจนถึงเก้าใช่ไหมคะ ให้เราปัดขึ้นใช่ไหม ก็ห้ามันน้อยที่สุดแล้ว โอเคเนาะ ต่อไปค่ะ ทศนิยมสองตำแหน่งที่มีค่ามากที่สุดในการประมาณเป็นเจ็ดก็คืออะไรคะ เจ็ดจุดสี่เก้า ทำไมว่ามากที่สุดอ่ะ ก็นี่ไง เก้าไงคะ ข้างหลังคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าต้องใช้การปัดขึ้นด้วย โอเคเนาะ คุณครูบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมคะว่าเราเฉลยการบ้านกันเสร็จปุ๊บ คุณครูจะขอสอนต่อค่ะ ก็คือเปิดหนังสือเรียนของเรานะคะ ไปที่หน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ นั่นก็คือการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ จำนวนนับคืออะไรคะ ก็คือจำนวนธรรมดาที่ไม่มีจุดทศนิยมและไม่มีเศษส่วน เราเปิดหนังสือหน้าที่ เจ็ดสิบแปด หรือยังคะ เปิดแล้วโอเคเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ดูค่ะกรอบสีเขียวนะคะ ตัวอย่างของเราพิจารณาการหาผลคูณของ สี่ คูณกับ ศูนย์จุดสอง ยังไงคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะต้องดูที่ทศนิยมเป็นหลักก็คือการเอา ศูนย์จุดสอง นะคะ มาบวกกันกี่ครั้งคะ สี่ครั้งนั่นเอง เพราะว่าเขาต้องการคูณกับสี่ อันนี้ก็คือวิธีทำของเรานะคะ ส่วนวิธีคิดจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เราไปดูวิธีทำแล้วก็วิธีคิดพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือวิธีทำ เดี๋ยวคุณครูจะทำวิธีคิดข้างๆให้ดู เดี๋ยวคุณครูขอพื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวอย่างคุณครูจะทำให้ดูข้อไหนดีนะ ตัวอย่างนะคะ คุณครูจะทำให้เราดูข้อที่หนึ่งและข้อที่ห้า ข้อที่หนึ่งและข้อที่ห้า ก็จะมีหลายหลายจุดเนาะ ก็จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งและทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ คุณครูขอเลื่อนลงข้างล่างนะคะ แต่เรายังเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ เจ็ดสิบแปด เหมือนเดิมเนาะ คุณครูขอเลื่อนโจทย์แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้ก็คือวิธีคิด เดี๋ยวคุณครูจะทำวิธีคิดให้ดูนะคะ ศูนย์จุดสี่ คูณกันกี่ครั้งคะ คูณกันสองครั้งก็คือต้องบวก ด้วยกันสองครั้ง ตั้งหลักให้ตรง จุดต้องตรงกัน ทศนิยมกี่ตำแหน่งเราก็ต้องตรงกันให้หมด โอเคนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ก็เหมือนเราบวกกันธรรมดา จะเพิ่มเติมก็คือจะมีทศนิยมด้วย สี่บวกสี่เป็นแปด มีจุดก็ต้องใส่จุดด้วย ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดแปด อ่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีคิด แต่เราจะเขียนแบบวิธีทำหน้าแบบหน้าที่เจ็ดสิบแปดก็คืออะไรคะ นี่ อย่างนี้เลย ข้อที่หนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีทำ ในเรื่องจุดทศนิยมนะคะ เราจะต้องตอบให้เป็นเลขไทยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีทำ ส่วนวิธีคิดของเราก็คิดอย่างนี้นะคะ คิดใส่กระดาษทดแล้วก็เอามาทำอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูว่าคุณครูจะทำข้อที่อะไรนะคะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าคุณครูจะไม่ทำแบบวิธีทำให้ดูนะ ก็ทำไปแล้ว แต่จะทำวิธีคิดให้ดูนะคะว่าเราคิดอย่างนี้นะ สามคูณกับ ศูนย์จุดแปดศูนย์หก ก็ต้องเอา ศูนย์จุดแปดศูนย์หก บวกกันกี่ครั้ง สามครั้งนั่นเองค่ะ ตั้งบวกเลยนะคะ จุดจะต้องตรงกันนะคะ ถ้าจุดเบี้ยวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทศนิยมมันจะไม่ตรงกัน เขียนให้สวยงาม ไม่ต้องเขียนชิดกันมากนะคะ ถ้าเราเขียนชิดกัน มันจะบวกในแต่ละตำแหน่งลำบากนะคะ ต้องบวกกันกี่ครั้ง สามครั้ง เพราะว่าคูณกับสามโอเค หกบวกกันสามครั้งเป็นเท่าไหร่คะ หรือเราจะใช้เทคนิคการคูณก็ได้คะ หก สามเป็น หก สาม สิบแปด ใส่ แปด ทดหนึ่ง ต่อไปค่ะ ศูนย์บวกกันสามครั้งได้เท่าไหร่คะ ได้ศูนย์ แต่มีอะไรคะ มีตัวทดหนึ่งก็ต้องเขียนลงไป โอเค ต่อไปแปดบวกกันสามครั้งเท่าไหร่คะ แปด สามเป็น ยี่สิบสี่ ก็ต้องใส่สี่ ทดสอง มีจุดก็ต้องใส่จุดให้ตรง ศูนย์บวกกันสามครั้งได้เท่าไหร่ ได้ศูนย์ แต่อย่าลืมว่ามีตัวทดสองก็ต้อง คราวนี้ตอบเท่าไหร่คะ สองจุดสี่หนึ่งแปด นั่นเองค่ะ
การบ้านนะคะ หนังสือเรียนของเราค่ะหน้าที่ เจ็ดสิบแปด คุณครูทำให้ดู สอง ตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ ที่เหลือหนูก็ทำเองนะคะ ตั้งแต่ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ หก และแบบฝึกหัดค่ะหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ หน้าเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเฉลยนะ แล้วก็พร้อมกับสอนไปด้วยเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ